สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพุธที่ 15 ธันวาคม 2564 มานำเสนอครับ สส สว ใครควรโละกว่ากัน ฮือฮากันจังกับตัวเลขมหัศจรรย์ของอาจารย์สมศักดิ์เจ้าสำนักยุติธรรม พอดีพรุ่งนี้หวยออก มีตัวเลขอยู่2ชุดให้เลือก ใครชอบชุดที่1เลือกเอานะ ชุดแรกเป็นชุดจำนำข้าวมีหลายเลข เลือกเอา ภูมิสารผล อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ โทษคุก 36 ปี ลดเหลือ 8 ปี จะพ้นโทษสิงหาคม 68 บุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ โทษคุก 48 ปี ลดเหลือ 10 ปี จะพ้นโทษเมษายน 71 มนัสสร้อยพลอย อดีตอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ โทษคุก 40 ปี ลดเหลือ 8 ปี จะพ้นโทษกรกฎาคม 69 อภิชาติจันทร์สกุลพร หรือเสี่ยเปียง นักธุรกิจคนสนิททักษิณ โทษคุก 48 ปี ลดเหลือ 6 ปี 3 เดือน จะพ้นโทษธันวาคม 66 ชุดที่ 2 เป็นชุดสินบนต่างชาติ มีตัวเดียวเหน่งๆ จุฑามาศสิริวัล อดีตผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โทษคุก 50 ปี ลดเหลือ 9 ปี 5 เดือน จะพ้นโทษกันยายน 69 เนี่ย ตัวเลขมันฟ้องถึงความทะแม่งทะแม่งในมาตรฐานสุจริตเที่ยงธรรมของกระทรวงยุติธรรมผู้จัดทำบัญชีลดโทษ ตามกลไกประชาธิปไตยระบบรัฐสภา ฝ่ายค้านซึ่งมีหน้าที่ตรวจสอบทวงดุลฝ่ายรัฐบาล ตอนนี้ผู้นำฝ่ายค้านเปลี่ยนเป็นหมอชลน่านผู้ชอบชนแหลก หมูมาขึ้นเขียงขนาดนี้สับรัฐบาลด้วยปังต่อแน่ เบาะเบาะกระทู้ถามสดต้องมาแล้ว ต้องถามรัฐมนตรีสมศักดิ์ก่อนเลยว่าทำไมถึงลดราคาหวบงาบขนาดนั้นกะหรี่ตามซ่องยุค 2475 ยังไม่ลดราคาขนาดนี้เลย เป็นการฉวยโอกาสในวาระอภัยโทษด้วยลีลา short sell กับหุ้นบลูชิพบางตัวอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วขุนพลปากเอกสุทินคลังแสงผู้ไม่เคยอภิปรายชนะใครเลยต้องออกมาประกาศจองกฐินรัฐบาล พรรคเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้านพวกผมต้องเอาเรื่องนี้เปิดอภิปรายทั่วไปรัฐบาลแน่นอน ประชาชนยอมรับไม่ได้หรอกครับโครงการจำนำข้าวยุคยิ่งลักษณ์เสียหาย 6-7 แสนล้าน รัฐบาลประยุทธ์ต้องรับภาระเอาภาษีประชาชนไปใช้หนี้แทนถึงทุกวันนี้ ปีนี้ต้องชำระคืนธกส.เขาแสนล้านก็ยังจ่ายเขาไม่ครบเลยแล้วสำนักงบประมาณยังจะต้องตั้งงบเพื่อจ่ายหนี้อีกปีละ 10-20% ต่อไปเรื่อยๆอีกไม่ต่ำกว่า 5 ปีถึงจะชำระหนี้โกงจำนำข้าวหมด แล้วดูสิพี่น้อง อีก 5 ปีก็ใช้หนี้แทนรัฐบาลเพื่อไทยยุคยิ่งลักษณ์ยังไม่หมดเลย แต่ไอ้พวกโกงคนเพื่อไทยทั้งนั้นศาลตัดสินให้จำคุกคนละ30กว่าปีบ้าง40กว่าปีบ้างร่วม50ปีบ้าง ถลกตูดออกจากคุกหมดแล้ว โกงติดคุกแป๊บๆออกไปรวยโคตรๆแต่ชาวบ้านซวยคักๆต้องตามไปใช้หนี้ไปจนตายแบบนี้เพื่อไทยยอมไม่ได้แน่นอน ก็เงี่ยหูฟังมาหลายวันว่าพรรคที่ยกหางเป็นฝ่ายประชาธิปไตยจะได้เลิกลากไส้รัฐมนตรียุติธรรมวันไหนปรากฏว่าหมาไม่กินเนื้อหมาจริงๆด้วยแหละ ฝ่ายที่ออกมาทำหน้าที่เป็นปากเสียงแทนประชาชนกลับเป็นสววุฒิสมาชิกที่พวกสสหยาบหยามว่าไม่ได้มาจากประชาชนบ้างล่ะเป็นลูกมือรัฐบาลบ้างล่ะเป็นติ่งรัฐสภาบ้างล่ะตั้งแง่รังเกียจขับไล่เขาในแต่ละวัน ถ้าจำไม่ผิดสวสมชายแสวงการโวยขึ้นก่อน แล้วภาคประชาชนหมอวรงค์ไทยภักดีมือปราบจำนำข้าวหมอเหรียญทองและใครต่อใครผู้เป็นประชาธิปไตยทางปฏิบัติก็ออกมาช่วยกันโวยเพื่อชาติอย่างเมื่อวานวันที่ 14 ธันวาคม 2564 ในขณะที่เพื่อไทยฝ่ายค้านจัดงานหรูหราหมาหอนกับงานหน้าเก่าหน้าแหกแล้วกลับมาใหม่ ผิดตำราที่บอกว่าม้าดีย่อมไม่กลับมากินหญ้าเก่า นอกจากม้าหมดสภาพที่ต้องกลับมาและเล็มหญ้าเก่าใต้ตีนที่ย่ำจนช้ำแล้ว แต่ที่ประชุมวุฒิสภาบรรดาวุฒิสมาชิกกลับทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลแทนสสฝ่ายค้าน ชนิดหน้าดำคร่ำเครียด ผมไม่ใช่สสเห็นแล้วยังอายแทน ฝ่ายค้านนั้นทำกันอยู่สองเรื่องเท่านั้นกำมังล้มรัฐบาลกับสนับสนุนล้มสถาบัน เมื่อวานแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อภิปรายให้ข้อมูลไว้เป็นประโยชน์เช่น กรมราชทัณฑ์ไม่ได้มีกรอบหรือกฎหมายในการลดโทษในโทษที่เกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันโทษที่เกี่ยวกับการค้ายาเสพติดหรือโทษที่เป็นความผิดต่อเนื่อง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกรมราชทัณฑ์มีกฎหมายแต่กฎหมายไม่ได้มีกรอบใหญ่กำหนดชัดเจนแต่ให้เป็นกฎกระทรวงที่เป็นระเบียบปฏิบัติ ระเบียบหรือกฎเหล่านี้จะถูกดำเนินการระหว่างข้าราชการและรัฐมนตรี คุณหญิงพรทิพย์จึงเสนอว่าเพราะฉะนั้นต้องคิดว่าทำอย่างไรจะต้องมีส่วนร่วมจากภาคอื่นคือจากภาคประชาชนหรือศาลการพิจารณาลดโทษประกอบไปด้วยเรื่องแรกคือนโยบายเมื่อไม่มีกรอบกฎหมายชัดเจนนโยบายจึงอาจถูกเบี่ยงเบนหรือถูกดึงไปให้ด้านใดด้านหนึ่งแค่ผ่านคณะรัฐมนตรีก็ยังออกมาได้ เรื่องที่สองคือการมีกรรมการเป็นผู้พิจารณาจากกรณีที่เคยเกิดราชทัณฑ์เคยชี้แจงไม่เคยมีการประชุมกรรมการคัดเลือกอย่างจริงจัง หน่วยล่างเสนอขึ้นมาก็เซ็นผ่านฉะนั้นควรมีการตรวจสอบและมีคนนอกเข้าร่วมด้วย ขณะเดียวกันยังมีปัญหาในส่วนของ Big Data ในกระบวนการยุติธรรม สังเกตได้จากกรณีสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่องที่ได้รับการลดโทษจนออกไปสังหารผู้อื่นต่อโดยเมื่อมีการสอบสวนกรมราชทัณฑ์กลับไม่เคยรู้เลยว่าสมคิดเคยทำผิดอะไรบ้าง ก่อนหน้านี้คุณหญิงพรทิพย์เคยโพสต์เสนอทางออกของเรื่องนี้ไว้ดังนี้ การปฏิรูประบบราชทัณฑ์ต้องมองทั้งระบบ ราชทัณฑ์ต้องกำหนดภารกิจให้ชัดเจน คือกักขัง บำบัด ฟื้นฟู ไม่ใช่กักขังแล้วพื้นที่เต็มก็ระบายออก ระบบลดโทษของราชทัณฑ์ต้องเขียนให้ชัดในกฎหมายราชทัณฑ์ว่าความผิดประเภทใดบ้าง ไม่ใช่ให้กรมไปออกกฎระเบียบเอาเอง ซึ่งมนุษย์นี่แหละที่สร้างปัญหา แสวงประโยชน์มากกว่าสร้างความเป็นธรรม ระบบกรรมการที่เป็นผู้ใช้อำนาจกลั่นกรองต้องทำจริงด้วยตัวเอง มิใช่เพียงลงลายเซ็นการประชุม ระบบฐานข้อมูลในกระบวนการยุติธรรมที่ไม่สามารถเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานได้ ในครั้งฆาตกรต่อเนื่องที่ได้รับการลดโทษจนออกมาฆ่าคน ทางราชทัณฑ์อ้างว่าไม่มีข้อมูลที่เคยก่อคดีก่อนหน้า อ้างว่าอยู่ในคำพิพากษา ระบบตรวจสอบการใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้เสนอรายชื่อนักโทษที่จะได้รับการลดโทษ เพราะมีข้อมูลเล็ดลอดมาว่านักโทษร้ายแรงบางคนได้รับโอกาสจากการทำผัดไทยอร่อย ประเด็นนี้มีเรื่องส่วยซ่อนอยู่แน่นอน คงไม่มีแค่ผัดไทยอร่อย เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ทั้งเป็นเรื่องความเป็นธรรม เรื่องความเหลื่อมล้ำ เรื่องสิทธิ ที่สำคัญวิสัยทัศน์ผู้นำทุกระดับ ตั้งแต่นายก ปลัดกระทรวง และอธิบดี แต่ผู้ที่ออกมาให้ความคิดเห็นและสังคมตอบรับแนวทางกันมากคือ ท่านจรัญ ภักดีธนากุล อดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ให้สัมภาษณ์ผ่าน FM 101 กรณีกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมเสนอลดโทษนักโทษในคดีทุจริตคอร์รัปชันเช่นว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่กระทบต่อกระบวนการยุติธรรมของประเทศ เพราะกว่าจะตัดสินคนที่ทำผิดต้องตรวจสอบไต่สวน สืบสวนนานหลายปี เพื่อไม่ให้กล่าวหาใส่ร้ายคนที่สุจริต มีที่ไหนในโลกจำคุกมา 4 ปี 4 เดือน ขออภัยโทษให้ 4 รอบ ประเด็น ยกร่างพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษนั้น ท่านจรัญบอกว่า ไม่ต้องโทษหน่วยงาน เพราะรัฐมนตรีเป็นคนยกร่างเสนอให้คณะรัฐมนตรีและให้ความเห็นชอบ แต่ท่านจรัญบอกว่ายอมรับว่าคณะรัฐมนตรีต้องพิจารณาเป็นร้อยเรื่อง พิจารณาแบบไฟหล่นก้น เมื่อพิจารณาเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษ เห็นว่าเป็นเรื่องดี เพราะปล่อยคนจนคนยากเป็นทานบารมี แต่กรณีที่จะขอพระราชทานอภัยโทษ คือนำพระราชอำนาจมาใช้ควรตรวจสอบรายละเอียด ไม่ใช่ขอเป็นการทั่วไป และต้องกลั่นกรองและตรวจสอบในเหตุผลที่สมควร คดีทุจริตโกงบ้านกินเมือง ที่ทำลายประเทศมากกว่าคดียาเสพติด และทำให้ประชาชนทุกข์ยากแสนเข็ญมากกว่า ดังนั้น คดีทุจริตคอร์รัปชันต้องเคร่งครัดมากกว่าคดียาเสพติดที่มีเงื่อนไขอย่างคดียาเสพติดยังมีการขอรอบเว้นรอบ แต่คดีทุจริตนี้ทุกรอบ คนที่โกงและจับได้ชัดๆมีโทษจำคุก 50 ปี แต่ลดเหลือ 6 ปี 10 ปีแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ต้องแก้ไขไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้ ไม่เช่นนั้นจะมีแต่คนแย่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกันหมด เรื่องการแก้ไขท่านจรัญชี้ช่องทางไว้ดังนี้ การแก้ไขเรื่องดังกล่าวมีช่องทางที่ทำได้คือ ใช้ช่องทางผู้ตรวจการแผ่นดิน ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 230 วงเล็บ 1 เพื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษนั้น ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 50 วงเล็บ 10 และมาตรา 63 โดยกรณีดังกล่าวศาลรัฐธรรมนูญต้องรับ เพราะเป็นการออกพระราชกฤษฎีกาตามมาตรา 175 และหากศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญจริง จะถูกตีตก แต่กรณีดังกล่าวหากใช้ตามช่องทาง และศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาอย่างไร ต้องเคารพในอิสระและความเป็นกลางของสถาบันตุลาการของชาติ ดังนั้นช่องทางนี้เป็นไปได้ ไม่กระทบกระเทือนพระองค์ เพราะไม่ใช่กระแสรับสั่ง เป็นการบริหารโทษของฝ่ายบริหารที่คานอำนาจของฝ่ายตุลาการ ผมเชื่อว่าคำวินิจฉัยดังกล่าวจะกลายเป็นบรรทัดฐานเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นอีกในอนาคต แต่ผลที่เกิดขึ้นแล้วตามพระราชกฤษฎีกาที่ประกาศใช้ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ เพราะตามกฎหมายห้ามย้อนหลังในทางที่เป็นโทษ สรุปยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความได้ เพื่อใช้เป็นบรรทัดฐานในการลดโทษครั้งต่อๆไปในอนาคต และให้ทุกคนที่ได้ลดโทษหรือออกจากคุกไปแล้ว เช่นคุณสรยุทธ์เป็นต้นสบายใจได้ ลดแล้วลดเลย ออกแล้วออกเลย กฎหมายไม่มีผลย้อนหลังครับ คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ ของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ